อายุ25แล้วนะคะ <laughs> นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปยังไงดีคะน้องฝน
ก็เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเนาะพี่กันแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
ครับผม
นะคะ
เชิญเลยค่ะ
แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีในวันนี้ ด้านไหนอะ
ทุกคนชูผ้าเชียร์ขึ้นนะคะเดี๋ยว
โพสสองค่ะโพสสอง
นะคะชูผ้าเชียร์นะคะแล้วเดี๋ยวภาพมันจะสวยงามมากนะคะแล้วก็ป้าย
สูงสูง
Happy Birthday ด้วยนะคะ
ต้องก้าวสูงสูงอีกนิดนึงได้ป่ะคะ อีกนิดอีกนิดตรงนี้
นะคะโอ้โหภาพสวยงามมากนะคะตอนนี้มองไปเป็นลานสีฟ้าของผ้าเชียร์นะคะ
ใช่เป็น Blue Ocean เลยจริงๆทะเลสี
แล้วด้านหลังป้ายค่ะน้องฝนคะ Happy Birthday
Happy Birthday
นะคะโอ้โห
Love กัน
จัดเต็มมากจริงๆ
เซลฟี่จ้ะทำตัวสูงสุดฤทธิ์เลย ไม่ติดนะงั้นอ่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนฉากหลังนิดนึงนะคะเปลี่ยนฉากหลังนิดนึงตอนแรกเป็น Happy Birthday นะคะตอนนี้เป็น Congratulation
Congratulations
นะคะเป็น Congratulation นะคะ
ยกสูงสูงเลยจ้า
นะเป็นการร่วมแสดงความยินดีนะคะที่ศิลปินของเราจบปริญญานะคะ
26 ตุลาคมนี้นะคะรับพระราชทานปริญญาบัตรด้วยที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เองเนาะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นแฟนคลับกันเนี่ยเตรียมมาแบบเดียวมันจะธรรมดาเกินไปนะคะ Happy Birthday เสร็จแล้ว Congratulation กันต่อเลยนะคะ
ความเวอร์วังต้องมา
นี่เตรียมพร้อมเสมอนะคะถ้าเพื่อกันใช่ไหมคะถึงไหนถึงกันน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวที่ถึงไหนถึงกันเนี่ยเหมาะกับแฟนคลับเขามากๆจริงๆนะคะค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็
ครับ
ที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ลอง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะเชิญ
นั่งพักข้างล่างได้
ขอ
คุณพ่อคุณ
ค่ะ
เสียงกับพ่อกับแม่ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แม่พักผ่อนก่อน
นะคะคุณพ่อชำนาญแล้วก็คุณแม่วรรณานะคะขั้นตอนก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้ววันนี้ได้ข่าวว่าน้องกันมีอะไรมาฝากพวกเราด้วยแทนที่จะมีแต่พวกเราทำของขวัญมาให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจารย์ ก็
อาจารย์
มีเพลงมาฝากครับนะครับ ก็เป็นอะไรที่เราต้องทำกันทุกปีเนาะก็มาฟังเพลงกันนะครับมาร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งคาดว่าน่าจะร้องกันไม่ค่อยได้หลายเพลงเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะเป็นเพลงที่แบบไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับ ไม่มีครึ่งใจครับวันนี้ ทำไมผมไม่เข้าใจ
เป็นไปได้เหรอคะ
ไม่มีเพลงชาติ
นานๆจะมีเพลงดังกับเขาสักทีหนึ่ง พวกคุณก็ไม่ appreciate อ่ะ คุณไม่ appreciate อ่ะ แปลว่าอะไร เห็นคุณค่า เปิดมาเมื่อกี้เนี้ยคำแปล นะครับ ก็ เดี๋ยวเซ็ตวงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะเพราะว่าอาจจะไม่เหมาะกับการที่มาตีกอล์ฟแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย เดี๋ยวมาแป๊บเดียวนะจ๊ะที่รัก